อุ้ย กินไหมอ่ะ
ควันมาทางแม่
<laughs> หน้าไหม่ ต้องรีบกินดีไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ร้อน
มีนี่ไงมาร์ชเมลโล่เอาไปทำสลาม
เฮ้ยมาร์ชเมลโล่
สไลม์
สลาม มันเหนียวมันทำได้นะเอาที่จริงอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ร้อนไหมอ่ะ
ร้อนนิดนึง
นิดนึงสำหรับผู้ใหญ่คือร้อนมากสำหรับเด็ก
มันต้องกินไอติมรวมไปด้วยมันจะ balance
เฮ้ยขอไอติมหน่อยดิ ตักไอติมให้หน่อย
กินแล้วเว้ย
ตักเองสิก็